ทุกคนรู้ไหมคะว่า คนธรรมดาจะใช้เวลาทำงาน ส่วนคนที่ฉลาดจะใช้เครื่องทุ่นแรงทำงาน และเศรษฐีจะใช้ระบบทำงาน การสร้างระบบก็คือการสร้างเครือข่าย ทุกคนเคยเห็นเครือข่ายของเซเว่นทั่วประเทศไทย แล้วก็ทั่วโลกไหมคะ เครือข่ายของ Starbucks เครือข่ายของแมคโคร เครือข่ายของ Big C Lotus เนี่ยแหละคือการสร้างระบบ คือการสร้างห้าง Big C เหมือนเหมือนกัน ทุกที่ ทุกจังหวัด ทั่วโลกนะคะ เป็นการสร้างระบบของเศรษฐีนะคะ กิฟฟารีนก็คือระบบระบบหนึ่งเช่นกัน จะมีการสร้างเครือข่าย โดยใช้วิธีการบอกเล่าเรื่องราวดีๆ เรื่องจริง เรื่องที่เราประทับใจจากการใช้สินค้า จากการบริโภคสินค้า แล้วก็บอกให้คนรอบข้าง คนที่เรารักเนี่ย รู้จักสินค้าดีๆ ที่ผลิตในโรงงานของคนไทย ซึ่งมีคุณภาพระดับสากล การแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ แล้วก็บอกวิธีการประสบความสำเร็จในการสร้างเครือข่าย หรือว่าการสร้างระบบก็คือการที่สร้างคนสำเร็จเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นการที่เราจะขึ้นตำแหน่ง Paradise เราก็ต้องสร้าง Gold Star ทั้งหมด ยี่สิบ สายงาน เราต้อง Copy Gold Star ทั้งหมด ยี่สิบ คน เพื่อที่เราจะได้ตำแหน่ง Paradise ตำแหน่งที่สูงขึ้น แต่ถ้าเราอยากได้ตำแหน่งสูงสุดในกิฟฟารีน เราก็ต้องสร้างระบบของคนที่เป็น Paradise ขึ้นมา สิบห้า คน อาจจะอยู่จังหวัดเลย จังหวัดกรุงเทพ แพร่ น่าน เชียงใหม่ เชียงราย อยู่จังหวัดไหนก็ได้ แต่ทุกคนจะต้องเป็น Paradise สิบห้า คน กระจายอยู่ทั่วประเทศไทย แล้ว Paradise สิบห้า คนเนี้ยจะทำให้เราขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของกิฟฟารีน คือ Diamond Grand Paradise จะมีรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วเราจะทำยังไงให้เราประสบความสำเร็จล่ะ เราก็ต้องเรียนรู้จากสื่อหนังสือต่างๆ อย่างเช่นหนังสือนี้ นี่นะคะ เป็นหนังสือเป็นความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริม ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพต่างๆ ตัวนี้จะเป็นแคตตาล็อกกิฟฟารีน ก็จะเป็นบอกเล่าเรื่องราวของสินค้ามีส่วนประกอบอะไร ผลิตที่ไหน ผลิตนำเข้าจากประเทศอะไรนะคะ เราเรียนรู้ได้จากหลากหลายอย่างเลย อย่างเช่น ไลน์ Facebook YouTube แอปพลิเคชัน ของกิฟฟารีนก็มีหลายแอปพลิเคชันเลยนะคะ กิฟฟารีน Expert กิฟฟารีน iCare ถ้าเราอยากดูแลสุขภาพดวงตา เราก็ใช้ iCare เนี่ย ค้นหาข้อมูลอาหารเสริม ได้ว่าเราต้องกินอะไรบ้างนะคะ แล้วพอเราสร้างระบบขึ้นมาเนี่ย หลากหลายระบบ เราก็จะมีธุรกิจที่เติบโตเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่มากขึ้น เราอาจจะหยุดทำก็ได้ เพราะว่าการสร้างระบบเนี่ย เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าหน้าร้าน เราไม่ต้องจ้างคน บริษัทแม่สร้างระบบ แบ่งเงินปันผลให้กับบริษัทลูกทุกๆคนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือรูปแผนภาพของการสร้างระบบกิฟฟารีนนะคะ คือจะมีเงิน ต้องใช้เงินจำนวนมาก เริ่มต้นกิฟฟารีนคือใช้เงินหนึ่งร้อยล้านบาท แล้วก็จะมีคนกิฟฟารีนเกิดขึ้นมาได้ต้องจ้างคน คนที่มีความสามารถแตกต่างกันในหลากหลายวิชาชีพ อย่างเช่น โฆษก การประชาสัมพันธ์การโฆษณา คนทำแอปพลิเคชัน คนวิจัย คนผลิตสินค้าในโรงงาน แล้วก็พนักงานประจำศูนย์ต่างๆ เนี่ย จะต้องใช้คนทั้งหมดที่บริษัทกิฟฟารีนจ้างมา เอาเงินร้อยล้านไปจ้างคนในตอนเริ่มแรกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ ก็จะได้เป็นระบบขึ้นมา แต่เรามีเงินถึงร้อยล้านไหมคะ เรามีเงินลงทุนไหม มันใช้เงินจำนวนมากในการสร้างระบบนะคะ อย่างเช่นถ้าเราอยากจะสร้างระบบเซเว่น เราก็ใช้เงินสามล้าน สร้าง ทูช็อป สร้างปั๊มน้ำมัน ก็ใช้เงินจำนวนมากนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเงิน เราก็เริ่มต้นเป็นเจ้าของระบบได้เหมือนกันค่ะ คือเราเอาตัวเราไปศึกษาหาความรู้จากแอปพลิเคชันต่างๆที่มีข่าวสาร ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารเสริม เกี่ยวกับ การสร้างแรงบันดาลใจในการประสบความสำเร็จ เราต้องมีทั้งแรงบันดาลใจ แล้วก็ต้องมีทั้งความรู้ในการที่จะ สร้างผู้นำ แล้วก็ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ พอเรา บวกกับความรู้แล้วก็แรงบันดาลใจแล้วเนี่ย เราลงทุนเยอะไหมคะ ก็ไม่เยอะนะ เราลงทุนแค่ซื้อเอกสาร มีโทรศัพท์ ลงทุนจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตนะ ก็ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทหรอกนะคะ น่าจะหลักพันนะคะ แล้วเราก็จะสร้างระบบ กิฟฟารีน แล้วก็สามารถ ขยายแฟรนไชส์กิฟฟารีนไปทั่วโลกได้ ซึ่ง ศูนย์กิฟฟารีนเนี่ย หรือว่า สินค้ากิฟฟารีนเนี่ย ก็มีขายอยู่ หลายประเทศทั่วโลกนะคะ มากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ คุณสามารถที่จะชวนชาวต่างชาติมา สร้างระบบของคนไทยด้วยกันได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ ระบบ ที่ ใช้ในโลกนะคะ ก็มีหลากหลายระบบเลยใช่ไหมคะ มีทั้ง แมคโดนัลด์ มีทั้ง แมคโคร มีทั้งเซ็นทรัล มี สตาร์บัค นะคะ เรา จะทำ แบบเขา ลงทุนแบบเขา ก็อาจจะใช้เงินจำนวนมาก ก็จะชวนทุกคน มาสร้างระบบกิฟฟารีนด้วยกันนะคะ เริ่มต้นด้วยเงินเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ
บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด โรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ที่เป็นเลิศในทุกๆด้าน ด้วยงบลงทุนสูงถึง แปดร้อย ล้านบาท บริษัทกิฟฟารีนแลบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด คือที่สุดของคุณภาพและความมั่นใจ ด้วยการคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมจากทุกมุมโลก เพื่อผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดมาแล้วถึงกว่า สองพัน รายการ ที่สุดของการค้นคว้าวิจัยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ระดับมาตรฐานสากล ภายใต้การควบคุมของคณะแพทย์ เภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และบุคลากรมืออาชีพกว่า หนึ่งพัน คน ที่สุดของศักยภาพการผลิตอันทรงประสิทธิภาพ รองรับการผลิตได้สูงสุดถึง หก ล้านชิ้นต่อเดือน รองรับกำลังการผลิตภายใต้ยอดขายได้ถึง สองหมื่น ล้านบาทต่อปี และส่งผ่านผลิตภัณฑ์คุณภาพถึงมือผู้บริโภคไปแล้วกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านชิ้นตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ที่สุดของ